ย่าเดินไหวเปล่า
ป่านนี้ไม่เวียนนะค่อยๆก้าว
บัตรประชาชนเพราะอะไรคะ
เจ็ดเนี่ย
อ๋อ ต้องการเข้าโรงพยาบาลค่ะ ที่เกิดไหมคะแจ้งแจ้งใบเกิดหาย อ๋อ แล้วทีเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ย แม่ลูกของแม่
อ่ากำนันเป็นน้องเขย เป็นน้องเขยนางสมนางสาวสมพงษ์เนี่ยนะคะ แล้วก่อนหน้านี้ทำไมกำนันเอ่อ
ด้วยพงนี่คือใคร
เดี๋ยวยากเดี๋ยวยาก
เนี่ยย่ากำลังมาเนี่ยย่านั่งรถเข็นมาแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้สวยนะ
นั่งให้ดีนะ
เออเอากอดแม่หน่อยเดี๋ยวกอดแม่หน่อยกอดแม่
ไม่ไม่กอดเนาะไม่
กอดนิดนึงนิดนึง
ไม่กอดเนาะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวกอดนิดนึงรักแม่เดี๋ยว
เดี๋ยวพาก็มา
น็อตสายทำอยู่ในนี้ไหม
อ๋อเดี๋ยวพระมา จะใส่บาตรเหรอคะจะตักบาตรพระเหรออันนี้ อ่า ไม่ตกบ่อค่ะ
ไม่ตกค่ะ ไม่ตก
ไม่ตกไม่ตกเนี่ยจับแล้วจับแล้ว
แบบแล้ว
ไว้ข้างๆเอาไปไว้ข้าง
ซ้ายก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องตกใจค่ะไม่ต้องตกใจ
ซ้ายเอา
หนึ่งเด็ก
น่าจะโอเค
มองมองกล้องตรงนี้ค่ะอ่ะเอามองตรงนี้มองตรงนี้
นี่เอาพงมองมานี่
พองมานี่เออ
อ่ามองไปนี่ เออ
เออ เอามือขึ้นทุกที
มองกล้องนี่มองกล้อง
นี่พงมองมาที่นะ
เขาจะถ่ายรูปให้นะเลยมองกล้อง
อยู่เฉยๆเออ
อ่ามองกล้องครับ
มองกล้องเลยนี่มองไปข้างหน้า
เงยหน้าครับเงยหน้าหน่อย
เดียว
เดี๋ยวชายมา
อันไหนจับมือแม่หน่อยจับมือแม่หน่อย
เออเออ
จับมือเออ่ะเอาจับสองมือดิกุมมือแม่เอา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 หอมหอมมือแม่หน่อยเอามือแม่มาหอมเฮ้ยเก่ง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 
ไอ้ชายนั่งเลยสิ
ให้พง
ชายนั่งเลย
พงดีใจไม่ได้บัตรใหม่
ได้ได้
ดีใจไหม
ได้
ดีใจ
นายมองกล้องหน่อยครับนาย
จับ พงจับด้วย
เอ๊ ยยิ้มเอาบัดดีอีกทีบัดดีจ้าเย
เออ
้
ต้องกดตรงนี้นะน็อตนะ
สมพงษ์อ่ะใครนามสกุลอาจน้อยขอบัตรดูหน่อย
ใช้ไปแฝงเลยน้องกินแล้วใช้พี่ๆก็เลยน้อง
นมโอ๊ยเอานมไม่กินคงเรา เออ
พงนี่คือคนไหนอะไหนลองชี้ดิ
จะจะจับมันรอดนี่นะเดี๋ยวโดนโค่นเดี๋ยวโค่นเดี๋ยวโค่น
ร่วงแล้ว
เขาถามเขาถามว่าเราชื่อ
เดี๋ยวโค่น
เพิ่มไหม
พงษ์นะคนไหน
เดี๋ยวยากมาเดี๋ยวพ่อพ่อไงยากยากมันสิ
อ๋อ
สวัสดีนายอำเภอยัง